ข้อปฏิบัติเพื่อละสังโยชน์ อานนท์เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคล ไม่อาศัยมรรคและปฏิปทาที่เป็นไป เพื่อโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล้ว จักรู้จักเห็น จักละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลไม่ถากเปลือก ไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ ประเภทยืนต้นที่มีแก่นแล้วจะตัดแก่นเลยทีเดียวแม้ฉันใด เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลไม่อาศัยมรรคและปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล้ว จักรู้จักเห็น จะละโอลัมภาคิยสังโยชน์5ประการได้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไปได้ที่บุคคลอาศัยมรรคและปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล้ว จักรู้จักเห็น จะละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการนั้นได้ เป็นไปได้ที่บุคคลถากเปลือก ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ประเภทยืนต้นที่มีแก่นแล้ว จักตัดแก่นนั้นได้ แม้ฉันใด เป็นไปได้ที่บุคคลอาศัยมรรคและปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล้ว จักรู้จักเห็น จะละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการนั้นได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้น้ำคงคามีน้ำเต็มเสมอฝั่ง นกกาก้มดื่มกินได้ครั้งนั้น บุรุษผู้มีกำลังน้อย มาด้วยหวังว่าเราจักว่ายตัดกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี เขาจักไม่อาจว่ายตัดกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ แม้ฉันใด คนบางคนก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อพระธรรมกถึกแสดงธรรมเพื่อดับสักยะอยู่ จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่นไม่หลุดพ้น พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นเหมือนบุรุษผู้มีกำลังน้อยนั้น อานนท์แม่น้ำคงคามีน้ำเต็มเสมอฝั่ง นกกาก้มดื่มกินได้ บุรุษผู้มีกำลังมากมาด้วยหวังว่า เราจักว่ายตัดกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี เขาจะอาจว่ายตัดกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ แม้ฉันใด คนบางคนก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อพระธรรมกถึกแสดงธรรมเพื่อดับสักยะอยู่ จิตย่อมแล่นไปเลื่อมใส ตั้งมั่นหลุดพ้น พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมากนั้น